เอาสิมาอันนั้นดอกไม้เนาะค่ะ
หยอดใช้หันเลยครับ
อันนี้ก็ให้อันนั้นบ่ การรับชมนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เร่งงานติดไปหันเลย
เรามาสักไหว้สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ค่ะ บ่รู้ นี่แหละไปยืนใกล้ๆดิ เออ
ไอ้เจ็บ ไปจับขนม มีสูงมีหลักจับมีสวนกัน
หมวยมาถ่ายคลิปให้แม่นะ มาจับกล้องให้ เอาให้พ่อบ้านจับ
เร่งงานติดไปหันเลย
เพิ่นเอาหยังให้กินนี่
ยางมาหาเอง
โอ้ยให้โชคให้ลาภเนี่ยเด้อ
เนี่ย
โอ้ยจะแม่นหูเนาะ เนาะ มายืนถาเลย ให้ได้สิบสองล้านนี่เด้อ
แม่พอยัง
เรามาสักไหว้สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ค่ะ สักการะบูชาท่านนะคะขอโชคขอลาภนะคะ
อันนี้เราไม่ได้ขาย เขามาเขาจะซื้อแค่นั้นเด็กไปสิ
บ่ให้เว้า
เลี้ยงเอา
อ่ะถ่ายจับกล้องให้แม่นำ ก่อนค่ะ สักการะบูชาท่านเนาะค่ะขอโชคขอลาภเนาะค่ะ
เลี้ยงเอา
สักการะบูชาท่านเนาะค่ะขอโชคขอลาภเนาะค่ะ
มันใบมันเดี๋ยวบ่
ก่อนค่ะ
อันนี้เราไม่ได้ขาย เขามาเขาจะซื้อแค่นั้นเด็กไปสิ
บ่ให้เว้า สาธุ อย่าปาก บ่ให้ ค่ะเรามาสัก ไหว้สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ค่ะ ค่ะวัด พระ พระธาตุหมื่นหินเนาะค่ะ หรือวัดหลวงปู่ศิลาเนาะค่ะเราก็ มากราบไหว้
มันใบมันเดี๋ยวบ่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยิงจับแบบนี้
เอาสองตัว ก่อนค่ะ บ่รู้ นี่แหละไปยืนใกล้ๆดิ
เคยเสี่ยงเซียมซีอยู่
ก่อนค่ะ เออ คือหูคักเท่ หูคักเนาะ
เสื่องคัก
โอ้ยเนาะ เนาะ สาธุ อย่าปาก บ่ให้คือหูคักเท่ หูคักเนาะ
เสื่องคัก
โอ้ยเนาะ เนาะ อ่ะถ่ายจับกล้องให้แม่นำ ก่อนค่ะ อ่ะหมวยมาถ่ายคลิปให้แม่เนี่ย มาจับกล้องให้ เอาให้พ่อบ้านจับ สาธุ อย่าปาก บ่ให้
เชื่อง
เออคือหูคักเท่ หูคักเนาะ
เสื่องคัก
โอ้ยเนาะ เนาะ
แม่หวยใบมันได้บ่
เลี้ยงเอา
นี่จับกัน
แม่พอยัง
สักการะบูชาท่านเนาะค่ะขอโชคขอลาภเนาะค่ะ
อันนี้เราไม่ได้ขาย อาม่าเขาจะซื้อแค่นั้นแหละเขาไปสิ
บ่ให้เว้า การรับชมนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
น้อยน้อย
มามาไตรมา
หกหกก็สวยเด้อ
เฮ้ยกุมารจับกุมารจับไตรมา
ขอบคุณทุก ถ่ายจับกล้องให้แม่น้ำ อ่ะหมวยมาถ่ายคลิปให้แม่เนี่ย มาจับกล้องให้ เอาให้พ่อบ้านจับ เรามาสัก ไหว้สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ค่ะ ถ่ายจับกล้องให้แม่น้ำ